สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหญิงในช่อง Yaya Yinggg Winkk Winkk สวยได้ง่ายนิดเดียวเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหญิงจะมีเซตผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้านะคะสำหรับผิว แห้งผิวผสมผิวมันนะคะ ใช้ได้สำหรับทุกเฉดผิวนะคะ แต่ผิว ผสมนะคะกับผิวแห้งจะดีมากๆเลยนะคะ จะเป็นอะไรนะคะ แล้วตอบโจทย์ปัญหาผิวนะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะแถแดนี่เลยนะคะมี สาม ชิ้นนะคะของ บี เอส ซี อ่า Pure Care นะคะ Pure Care บี เอส ซี นะคะ ชิ้นแรกนะคะคือนี้นะคะทุกคน โฟมล้างหน้านะคะ Pure Care Cleansing Foam นะคะ ใช้ทำความสะอาดหน้าดีมากๆนะคะ ช่วยแบบว่าให้น้ำหล่อเลี้ยงผิวไม่แห้งตึงนะคะ ในปริมาณร้อยกรัมนะคะทุกคน แล้วก็หน้าสะอาดผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นนะคะ อย่างใครผิวมันก็ใช้ดีนะคะ ต่อก่อนล้างหน้าทุกครั้งก่อนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ หรือกลางวันใครหน้ามันก็ล้างได้ค่ะ แต่ล้างหน้านะคะ วันหนึ่งล้างสองครั้งก็พอค่ะ เพิ่มความชุ่มชื้นต่อไปก็คืออันนี้นะคะทุกคน เป็น บี เอส ซี Absolute Nourishment Cream นะคะทุกคน เดี๋ยวหญิงจะให้ดูผลิตภัณฑ์เนื้อครีมนะคะทุกคน เขาจะมีอย่างนี้นะคะ เนื้อสีขาวๆขุ่นๆนะคะ กลิ่นแบบ หอมอ่อนๆนะคะทุกคน นี่นะคะ เข้มข้นซึมซาบเร็วแล้วก็ไม่เหนียวหนืดหนะนะคะทุกคน ตอบโจทย์ปัญหาผิวแห้งผิวผสมนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าขาวกระจ่างใสช่วยบำรุงผิวหน้านะคะ สารสกัดจากเยอรมนีนะคะ ไม่ระคายเคืองนะคะเนี่ยค่ะ ซึมซาบเร็วแล้วก็ไม่เหนียวหนืดหนะนะคะทุกคน ต่อไปก็คืออันนี้นะคะ Shooting Lotion นะคะทุกคนสำหรับผิวแห้งผิวมันผิวผสมได้เหมือนกันนะคะ มีส่วนผสมของว่านหางจระเข้นะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะทุกคน อันนี้นะคะหญิงลืมบอกขั้นตอนอันนี้นะคะ พอใช้โฟมปุ๊บแล้วก็ใช้สำลีนะคะ เช็ดโทนเหมือนเราเช็ดโทนเนอร์นะคะ เช็ดไปใน ที่ใบหน้านะคะ เช้าเย็นนะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะในราคา อันนี้ร้อยกว่าบาท อันนี้สองร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาท ทั้งหมดนี้ในราคาไม่เกินหกร้อยห้าสิบนะคะทุกคน ถ้าเกิดซื้อเป็นเซตนะคะ จะดีมากๆ หน้าก็จะขาวกระจ่างใสตอบโจทย์ปัญหาผิวนะคะ แบบ คนที่ผิวแห้งผิวผสมดีมาก ส่วนหญิงนะคะ เป็นแบบคนผิวมันแล้วก็มีผิวผสมด้วย มันบริเวณจมูกแก้ม ส่วนนอกนั้นเป็นผิวผสมนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนไปซื้อไปตำนะคะ ทุกคนดีมากๆ ตอบโจทย์ปัญหาผิวแบบให้หน้าแบบว่านุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งตึง แล้วก็แบบยกกระชับ แล้วก็ใช้สำหรับได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ไม่แพ้ง่ายนะคะ คือสารสกัดเข้ามาจากเยอรมันนะคะ ส่วนผสมนะดีมากๆเลยนะคะ ค่ะถึงตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่หญิงใช้อะไรนะคะ อยากให้คนไปซื้อไปตำนะคะ หลักร้อยนะคะร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทนะคะ สามารถซื้อในช็อป บี เอส ซี หรือว่า Facebook Page บี เอส ซี นะคะ เดี๋ยวหญิงจะทิ้งในรายละเอียดใน description box อีกเช่นเคยนะคะ จนถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้หญิงมาตลอด เป็นกำลังใจให้หญิงได้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กระดิ่งติ๊งติ๊งจะได้ไม่พลาดคลิปของหญิงนะคะ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนมีข้อสงสัย หรือข้อเสนอแนะหรืออยากให้หญิงทำคลิปอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ กลับมาพบกับหญิงใหม่ได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย